สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางฮานอยนะคะ ประจำวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน หกห้า นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับเฉพาะกิจตัวเด่นก็คือ ห้า กับ แปด หก กับ สาม ห้า ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า สาม ห้า หก ห้า เจ็ด ห้า แปด แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สาม แปด ห้า แปด หก แปด เจ็ด สาม แปด ห้า ห้า แปด เจ็ด หก แปด เจ็ด ห้า แปด แปด เนาะ จับคู่ก็ ห้า สาม สาม ห้า ห้า หก หก ห้า หก แปด แปด หก แปด แปด สาม สาม แปด ต่อไปพิเศษ สี่กับ เจ็ด หก กับ เก้า สี่ ศูนย์ สี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่ หก สี่ เจ็ด สี่ เก้า เจ็ด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สอง เจ็ด สี่ เจ็ด หก เจ็ด เก้า สี่ เจ็ด หนึ่ง หก เจ็ด เก้า สี่ เก้า หก เจ็ด เก้า หนึ่ง จับคู่ก็ สี่ เจ็ด เจ็ด สี่ สี่ หก หก สี่ สี่ เก้า เก้า สี่ เจ็ด เก้า เก้า เจ็ด นะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ต่อไปปกติตัวเด่นก็คือ หก กับ เก้า ห้า กับ แปด หก ศูนย์ หก หนึ่ง หก สาม หก ห้า หก แปด หก เก้า เก้า ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า สอง เก้า ห้า เก้า หก เก้า แปด เก้า ห้า หก หก เก้า แปด แปด เก้า ห้า เนาะ จับคู่ก็ หก เก้า หก แปด เก้า ห้า แปด ห้า เก้า แปด เนาะ ต่อไป วี ไอ พี แปดกับหนึ่ง สามกับหก แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สาม แปด ห้า แปด หก แปด แปด สาม ศูนย์ สาม หนึ่ง สาม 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 ห้า สาม หก สาม แปด ถ้าเป็นหนึ่งก็หนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง สาม หนึ่ง ห้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง เก้า เด้อ หกก็หก ศูนย์ หก สอง หก สี่ หก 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 แปด นะ สาม หนึ่ง แปด ห้า หนึ่ง สาม หนึ่ง หก แปด แล้วก็หก แปด สาม นะคะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดี วี ไอ พี กับเฉพาะกิจมาแนวทางเดียวกันเด้อ ต่างกันแค่หนึ่งกับห้านะคะ หนึ่ง หนึ่งกับห้าต่างกันก็หนึ่ง สาม ห้าเลยเด้อ ปกติ เฉพาะกิจ วี ไอ พี พิเศษต่างกันกับเขาเด้อ แต่หกกับเก้ามาเหมือนกันต่อปกติ อันไหนที่เหมือนกันก็เขียนไว้ก่อนเนาะ ต่างกันก็เพิ่มเข้ามาแล้วก็ซื้อ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามกด ซับสไครบ์ กดไลค์ให้นะคะ โชคดีทุกคนทุกแนวทางค่ะ สวัสดีค่ะ